จะเอา ตัวซองปืนพก Cytac ตัวนี้เป็นตัว Universal นะครับ คือมันจะใส่ได้หลายรุ่น ซึ่ง บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการหาซองปืน แต่จริงๆมันก็มีแบรนด์อื่นอีกนั่นแหละ แต่คือ อันเนี้ยผมซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่า เออ แม่งคุ้มราคา คือแบบ พันนิดๆอะ แต่คือแม่งงาน งาน งานดีมาก คืออันนี้ให้ดูงานมันก่อน วัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับ มันก็จะมีตัวน็อตพวกเนี้ย ไอตัวเนี้ยคือเอาไว้หมุน หมุนปรับ หมุนปรับเพื่อให้เข้ากับ ขนาดของปืน แต่ละรุ่น ซึ่งบนถุงเนี่ย บนซองเขาเนี่ย เขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ว่ารองรับอะไรบ้าง Glock Beretta Sig แล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับ ใส่ อี พี ที มา ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราสามารถดูได้จากตัวหน้าเว็บนะ ซึ่งมันก็ เยอะอะ จากที่ผม ผมดู ดูก็คือมัน มันใส่ได้แทบจะเกือบหมดเลยอะ ถ้าเป็นปืนพกนะ แล้วก็ มีตัวปลดไวตรงนี้ ใช้นิ้วกดในการปลดล็อก อันนี้เป็นตัวล็อกเข็มขัด ใส่กับ เข็มขัดได้ มีตัวหกเหลี่ยมให้มา ก็จากที่ผมลองนะ อันนี้เดี๋ยวลองกับปืน Cz Shadow ตัวนี้ จริงๆมันก็มีซองปืนของมันนั่นแหละ ตัว cz อะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าราคามันสูงอะ ก็ อีกอย่างเราเผื่ออนาคต แบบ <laughs> ไม่อยากจ่ายตังค์หลายรอบ ซื้อซองเดียวเผื่อไปใช้ได้กับหลายๆปืน เผื่ออนาคตจะแบบ หาเพิ่ม ก็เลยคิดว่าจ่ายทีเดียวดีกว่า ไม่อยากจะซื้อแบบหลายซอง ก็เดี๋ยวอันนี้ผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ มีแม็กไม่มีลูกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลองดูครับ อันนี้ผมปรับไปแล้วแหละ มันก็จะใส่ได้พอดีเลย ครับ แน่นมาก ถ้าเราอยากได้หลวมๆหน่อยเวลาแบบอยากจะเอาไปใช้งาน แบบชักออกมาแบบไม่สะดุดเนี่ย แล้วก็คลายน็อตออกนิดหน่อย กดครับ ดึงใส่ ดึงใส่ ไม่มีติดขัดครับ ที่สำคัญผมดึงเล่นอย่างเงี้ย ตอนแรกก็กลัวว่าปืนมันจะเป็นรอย คือมันแบบโอเคมากอะ คืองานมันดีอะ มันไม่ทำรอยกับปืนเลย แล้วก็ที่สำคัญมันสวยครับ ตอนแรกคิดว่าซื้อมามันอาจจะแบบ อืม มันจะดีป่าววะ เพราะจริงๆอะเล็งซองโกดไว้ ราคาเกือบ สามพัน แต่ก็แบบไม่เชื่อมันแพงไปป่าววะ ก็เลยแบบ เออ ลองเสี่ยงดู ก็เลยตัดสินใจซื้อตัว Cytac มา ปรากฏว่า มันคุ้มอะ คือสวยอะ สวยมาก ไม่รู้นะ ใส่แล้วรู้สึกชอบอะ เออ แล้วก็จากที่ลองใช้งานก็ ชักเข้าชักออก คือมันแบบ ไม่ติดขัดเลย แล้วก็ดูก็เออ ปืนแม่งก็ไม่ทำรอยด้วย ก็เลยรู้สึกว่ามัน มันคุ้มอ่ะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ดูครับ เผื่อใครกำลังหาซองปืนพกดีๆ แล้วก็ไม่ได้ซื้อแค่ตัวซองปืนอย่างเดียวครับ ก็ ซื้อแล้วก็เอาให้มันจบครับ เอาซองใส่แม็กมาด้วย ตัวนี้ก็เป็นแบบ Universal เหมือนกันของ Cytac ใส่ได้ เก้า มม จุดสี่ศูนย์ จุดสี่ห้า ได้หมดเลยครับ อืม ตัวนี้ ใส่ได้หมดเลย งานดีเหมือนกันครับตัวนี้ สวยงาม วัสดุแบบเก็บไม่มีรอยเหมือนแบบ เขาเรียกว่านะ เก็บงานไม่ละเอียดอะ มีพวก รอยตัดรอยแปะ คือมันดูดีอะ อันนี้ก็พันนิดๆครับ คุ้มเหมือนกัน คือสองรายการเนี้ย จบอยู่ประมาณ สองพัน ไม่เกิน สองพันห้าร้อย คุ้มมาก ลองใส่แม็กดูนะครับ มันจะมีตัวน็อตตัวนี้หมุนปรับ ปรับเอา ปรับตามขนาดแม็กของเราแล้วก็ให้มันพอดีแล้วก็ใส่ นอกจากมันจะใช้กับปืนจริงได้แล้วก็กับ บี บี Gun ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันก็ขนาดใกล้เคียงกัน ซองแม็กตัวนี้ไม่ได้ใส่ได้แบบว่าปรับ ปรับได้ขนาดในขนาดหนึ่ง อย่างแบบสมมติฝั่งนี้เราจะใส่เก้า ฝั่งนี้เราจะใส่จุดสี่ห้าก็ได้นะครับ คือมัน ปรับความกว้างความแคบได้ครับ ว่าจะเอาฝั่งนี้กว้างขนาดไหน ฝั่งนี้แคบขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ลองกับปืน บี บี Gun ดูนะ อันนี้เป็นตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Timber นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ไม่มีลูก ไม่มีอะไร บี บี Gun อ่าฮะ อะซอง แป๊บ ใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ อันนี้มันจะหลวมหน่อยเพราะว่าผมปรับให้มันเท่ากับตัวปืน cz เราก็แค่ขันน็อตลงไปมันก็จะฟิตเหมือนเดิมแต่ว่าตัวล็อก ที่มันล็อกตรง โก่งไกไว้เนี่ยตรง ช่องไกเนี่ย ก็ยังทำงานได้ดีนะครับ แต่แค่มันจะคอนๆหน่อย ถ้าใช้กับ ความหลวมๆหน่อยมันก็จะชักเข้าชักออกได้ดีหน่อย ถือว่า โอเคเลย นี่มาดูตัวแม็ก อย่างตัวแม็กเนี่ยผมปรับไปละ ใส่เข้าไปเลยชึบ ปั๊บ ไงครับ โคตรดีอ่ะ ก็ถ้าใครหาอยู่ก็แนะนำเลย Cytac คุ้มค่าคุ้มราคา โอเคครับมีเท่านี้แหละคือมันดีก็เลยอยากจะมา แชร์เฉยๆขอบคุณครับ